你们因为中间会有周末，会有很多节假日，这种逛街一定要集体行动，就是三五成群，不要一个人落单了。会翻译，会翻译这个，
ครับโอเค
会翻译啊，
ก็คือ
就是不要单独一个人。
ก็คือจะไปไหนก็ตามแต่ ไม่ควรจะไปคนเดียวครับควรเกาะกลุ่มกันไว้ ควรเกาะกลุ่มกันไว้เพราะว่าเมืองจีนน่ะ ต่อให้ปลอดภัยก็จริงแต่ว่าเราก็แต่เนื่องจากคนเยอะเราก็ไม่มั่นใจว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นไหม
我这不确定。
ครับ
嗯，对啊，还有就是会有很多的男孩子，对吧？因为女孩子可能会有中国的男孩子会主动去搭讪，会去找他搭讪，就是说，哎，美女加个微信，对不对？
对
这个时候要注意，女孩子不要答应。
ในเมืองจีนจะมีคนมาขอ WeChat ด้วย
当然，如果是你熟悉的你的同学，或者是你已经很熟悉他了，可以加微信，可以，对吧？交朋友。
对
但是不熟悉的，有人可能在操场啊，也可能在你们逛街的时候，哎，美女加个微信，这个时候大家
อันนี้ต้องระวังสำหรับ
思考。
ก็คือ ถ้ามีคนขอ WeChat นะครับ
他们是汉语，
ไม่ควรให้โดยเด็ดขาดถ้าเป็นคนไม่รู้จักเพราะว่าคนจีนจะมีแบบนี้เยอะมากนะครับ
跟我们讲汉语，他们听得懂，但是我讲汉语，他们但是听得懂。
แม้แต่เมืองไทยรุ่นน้องผมก็ยังเจอขอไลน์นะครับแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าให้ง่ายเกินนะครับผม
因为我们这个两个安全，财务安全和人身安全。
แล้วก็โดนแฮ็กข้อมูล
ไม่เชิงโดนแฮ็กข้อมูลนะครับแต่ผมมองว่าการขอไลน์กับคนไม่รู้จักแล้ว
对不对？
มันไม่สมควรนะครับผม แต่ว่าอย่างของผมเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปต่างเมืองเนาะครับไปต่างเมืองถ้าสมมุติว่าเจอร้านไหน เป็นร้านสะดวกซื้ออะไรพวกเนี้ยเป็นร้านซื้อของที่ระลึกนะครับ ที่ผมขอ
我讲这个。
WeChat เขานะครับ ก็คือไม่ใช่อะไรนะครับผม ก็คือหาข้อมูลของซื้ออะไรต่างๆนะครับเจ้า แต่ว่าถ้าอยู่ดีๆเขามาขอคุณไม่ว่าใครก็ตามแต่ผู้ชายผู้หญิง ที่มาขอ WeChat ปฏิเสธไปเลยบอกว่า ไม่สะดวกครับบอกผู้ฟังเพี้ยน บอกผู้ไทยฟังเพี้ยนผู้เหายี่สิบจะ ใช้คำพูดที่แบบสุภาพสุภาพแล้วค่อนข้างมีมารยาทนะครับเขาก็จะเกรงเราแล้วครับผมหรือไม่ถ้าไม่ได้จริงๆก็บอกว่า WeChat เต็มไม่ข้อมูลไม่ดีอะไรพวกนี้รับคนเพิ่มไม่ได้
还有，再说还有什么？没有，预祝他们玩的开心，学习好，就 OK 了。你来说吧。
แต่ผมอยากจะพูดอย่างหนึ่งนะครับ ในการไปร้านสะดวกซื้อ
哦，对，
ไปร้านอะไรที่แบบ
他们后面读书的期间是一年是吧？
เป็นเกี่ยวกับพวกร้านชานะครับผม ถ้าเกิดว่าคุย